กับผมนะผม ตัสคนเดิม เราจะมาลงแรงกันแล้ววันนี้ ไปลงแรงกัน
ไอ้นี่ดูเพื่อนด้วยนะ
โอเคครับ เราจะลงไหน ไม่เล่นนานเอาลงทิปแบบพี่ ไม่เล่นนานมาถึงก็ลงแรงเลย <laughs> ไม่น่าจะถึงลงตรงนี้แล้วกัน มีรถไหมมีรถ เอารถเนี่ย ได้เดี๋ยวไป เราลองฟาร์มแถวนี้ดูก่อน โอ้โหขึ้นอยู่บนรถเลย โอ้ยคน โอ้ยยา มาถึงก็แจกแล้ว ได้เหลือ5 ช้า-30เนี่ย เพื่อคลิปจ้ะ ก็เยี่ยมาที่หนึ่งตาแรกเลย มาถึงก็แจกทันที ฮะกล่องอะไรเมื่อกี้ 300เหรอ ไม่เอา ไม่เอา เราจะมาลองสุ่มอันนี้กันดูนะครับ อันเนี้ย เนี่ย เราจะลองมาสุ่มกันดูนะครับผม ผมจับไปแล้ว 11 ครั้ง มาลองสุ่มกันดูนะครับ ใครที่ยังไม่สุ่มก็ลองมาสุ่มกันดูได้ครับ ของถือว่าดีอยู่ โอ้โห สุ่มไม่เงินหมดเลย โอ้โห เกลืออย่างแรง เยอะพอละ อ๋อ นี่ได้ของกระเป๋า สุ่มอีกทีครับ ไม่ได้ชุดเลยอะ เสียดาย เสียดาย ได้สิ่งกระเป๋า ก็จะมาลองใช้ดูนะครับ ชุด แต่งชุดใหม่ๆ ดูครับ โอ้ รองเท้านี่สวย คิงกัน นี่แหละ ได้หน้ากากมา เดี๋ยวผม เนี่ย ได้ละ จะลองไปเลยเลยครับ รอเวลา โอเค เริ่มแล้ว ตอนนี้ผมเก็บได้ 0 นะ ผมไม่ได้เล่นเลยตั้งแต่นี้เข้า เขาขยันเก็บกันจริงๆ ชุดถามว่าน่า ชุดนี้ผมก็อยากได้นะครับ แต่ไม่มีตังค์เติม เนี่ย ตังค์เติมเนี่ย แต่ไม่อยากเติมมัน แลกใหม่ ถามว่าสวยไหมก็สวย โอเคครับ โอ้โห ใกล้ๆ รอสักพัก โอเคครับ ใกล้ละ เตรียมตัวโดด โดดเลย โอเค ตรงเนี้ยแล้วก็โดดนี่ ลงดิ่ง ดิ่ง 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 ย่องซ้าย ขวา หากล่องก่อน โอเค พ้นกล่องละ หนึ่ง สอง สาม กลับหากล่อง หากล่อง กล่องอยู่ไหน เอา กลับ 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 ไอ้ยา เกือบเลย ทีเดียว ทีเดียว โอเคครับ ของอย่างสวยเลย โอ้ กระเป๋าสวยนะเนี่ย เลเวล 3 เลยเหรอ อ๋อ เลเวล 2 นึกว่าเลเวล 3 ถือว่าตานี้ของดีมากเลย ได้สโคป 4 ด้วย ได้สโคปอินฟราเรด สโคปจับความร้อนอะ มาถึงก็ได้เลย หมวก 2 อันนั้นเนี่ย เกราะ 2 กัน ถือว่ากล่องนี้ดีดี โอเค ไป มันจะค่อยย่องๆ ไปที่ โอ้โหย ด้านบน กะจะไปหอนากาหน่อย นี่มันแล้วนี่หว่า อ๋อ อยู่ไหนวะ ตรงไหนอะ เออ โอ้ย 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 เดี๋ยว โอ้ย ไม่รู้อยู่ไหนที่ อื้อหือ มันรู้เลยอยู่ไหน แต่เราไม่รู้มันอยู่ไหนไง โอ้ย โอ้ย เจอหลายตัวนะเนี่ย อื้อหือ ตายนี่แน่ ตาย ตายอีกแล้ว โอเคครับ หยุดแล้วก่อน ตกใจมากเลย โชคดีที่ยังไม่ตายเนี่ย ดูบน เดี๋ยวเราไปเก็บ ต้องไปหาของเพิ่มเติม ฟาร์มาผมเล่นไม่ค่อยเก่ง AK ไหม อ๋อ นึกว่า AK อยากได้ AK นึกว่า AK เมื่อกี้ อ้าว ด้านบนก็ยิงเว้ย มันรู้สึกเล่นไม่ค่อยถนัดเลย มันรู้สึก เดี๋ยวค่อยไปปรับ โอ้ เจออะไรนะ M79 ไหม ให้ดูชื่อไม่ได้ที เออ มัน เราไปยิงใส่ไอ้ตัวนู้น เดี๋ยวปืนอื่นเดี๋ยวค่อยหาใหม่ ยังอยู่ป่ะนะ ต้องใช้กล้องอินฟราเรด เอ้า อยู่บนตัวนู้นตัวหนึ่ง เอา โดดลงแล้ว โดดลงแล้ว เอา ตายแล้ว โอ้ย ของดีเว้ย โอเค ตาย สวย อีกตัวหนึ่งก็ โอเค ตายอีกตัวหนึ่ง เราไปตัวไหนกัน เอาตัวนู้นก่อนดีกว่า ตัวนี้อันตราย โอเคครับ มาถึงเก็บสองเลย ว้าว เหลือ 20 คนแต่ว่า โอ้ ตัวนี้ก็ถามว่าดีไหม ก็พอใช้ได้ เอาใส่จุกดีไหม เอ้ย ใส่จุกไอ้นี่ดีกว่า เอาที่กระสุนไป มีใครเหลือไหม เอ้ย เปิดได้ไหม ถ้าไม่ใช่ของตัวเองไม่ได้นะ ลองไปดูนะครับผม ได้นี่มา โทเค็น ได้มาสองชิ้น โอเค ไปดูโรงเรียน ต้องใช้กล้องอินฟราเรดก่อน ถ้าเจอตัว มันรู้พิกัดแล้วล่ะ โอ้โห ไม่ตายอ่ะ เป็นไปได้ โอ้โห กระสุนนี่หมดแล้วเนี่ย โอเค ตาย โอ้ย โชคดีมันตายก่อนเนี่ย ถ้าเกิดเราตายหลังมันเนี่ย ซวยเลยนะ ชิบหายทันทีนะ ชิบหายนะ ไม่พักได้เล่นคอมทันทีเลยนะ ชิบหายอะ ทุกคนคงเข้าใจเนาะ ชิบหาย ไม่ได้พูดคำหยาบนะ ถ้าเกิดคนเล่นคอมก็น่าจะรู้นะ ชิบหายอะ พูดอย่างเงี้ยไม่ใช่คำหยาบ ใครเล่นคอม เล่นคอมมันเพศแหละ ผมรู้ โอเค ต่อ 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 ที่นี่ไม่น่าฟาร์มสักเท่าไหร่ตอนนี้ เพราะผมระแวงหลังมาก เสียวๆ กระสุนจะ 300 แล้ว โอเค พอแล้ว อ้าว โอเค กล่องยา หากล่องยาพอดี เอ้า มันบินไม่ได้ โอเค บินได้ โอเค เราก็ต้องหารถที หารถเพื่อจะไปแว้น แว้น แว้น โอเค วิ่งไปหาแอร์ดรอปว่ะ เฮ้ย เจอพอดีเว้ย เอ้า นึกว่ารถ ดอก ไอ้นี่ดอกเห็ด เฮ้ย ได้หน้ารถไหม เอาเห็ดลาว รถอยู่ไหนแม่ อ๋อ นี่รถ โอ้โห โอเค รถคันนี้อันตรายแต่ว่า ผมแนะนำ รถที่ผมว่ายิงยากสุดก็น่าเป็นรถสปอร์ต อุ้ย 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 รถนี้โดนยิงง่ายผมบอกเลย เอ้า กดวางไม่ทัน อ๋อ โอเค สายเติม เพราะผมเห็นเมื่อกี้ เขาได้ 110 โอ้ สุดยอดเลย โอเคครับ คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับ มาแบบไม่ได้ลงนานก็เลยอยากลงครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ